เอาอยู่เย็นเป็นสุข ไปตั้งใดมาตั้งใดที่ผู้ปัญหามีท่านหายตลอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ เจ้าฟ้าบุญฟ้าคุณ ให้ สิ่งใดก็ให้ได้สมความมาตรปรารถนา
พร้อมยังครับ
เอาละครับ
ไปไหนครับ
ไปบ้านตีดี
ไปตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหน
ไม่รู้
ทะเลเหรอ
ป้ามาจับนี้ดูดิ
อยู่เขื่อนระบำใช่ไหม
ป้ามาจับนี้ดู
อะไร
น้ำเย็น เอาไปล่ะ
เล่นน้ำเย็นเลยเอ้ยแมวแมวเอ้ยมีรถมาด้วยคันหนึ่งนะ
เขามาเล่นกันเขาเล่นตรงนู้นกัน
เหรอ โหเหมือนทะเลเลยอะ ว้าวเขื่อนระบำนะครับ มีคลื่นด้วย ส่วนฝั่งนู้นมีคนเยอะ เอ้ยมอนมอนมอนถอดรองเท้าก่อนลูก
ฮะ
ถอดรองเท้าก่อน
รองเท้าทำไม
จะลงเล่นน้ำไหมอ่ะ
เออ
ถอดรองเท้า
ก็บอก
อามัด ถอดรองเท้าถอดกางเกงใส่ชุดว่ายน้ำไป
ฮะ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
เอาไปเอามาให้หน่อย
ใส่ชุดว่ายน้ำไป
ล้างมือบ้านเราไปไหนคะ
มอนมอนใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่าล้างมือ
เหรอ เฮ้ยระวังเหยียบหอยน่ะ นี่หอยนะ
เนี่ย
มัดมัดหอยตายเต็มเลยน่ะ
ล้างแบบนี้เหมือนทะเล
โอเค ได้เวลาเล่นน้ำ เติมน้ำพอดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เขื่อนระบำจังหวัดอุทัยธานีครับ หลังจากเล่นน้ำสงกรานต์ขับรถมาเนาะ ได้เวลา เติมน้ำ ไหนตะคุ อ๋อนี่ ได้เวลาเติมน้ำแล้วน้ำเราหมดไปกี่ถังไม่รู้ หมดไปห้าถัง ได้เวลาเติมน้ำพอดีโอกาสดี ไปเติมน้ำ
ลงไปเลย
เป็นไงบ้างครับอามัด เมายาเหรอ
ไม่หนาวไม่ใส่รองเท้า
สงสัยเมายา เมายาไอ้นี่แน่เลย ยาอะไรนะแก้เมา ถ้ายาแก้เมาเอามัดนั่งหน้าใช่ไหม
เอาไปชุดว่ายน้ำไม่เอามาให้
น้ำมา
ป้าไม่ให้เราก็เล่นตัวเปล่า
Moments later.
โอเคตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
ธรรมะเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
หนาวพักนะครับหนาวพักนะครับโอเคไหมครับ
มึงไม่หนาวครับ
เอา มันหนาวสั่นมันเดินลงไปอีกเหรอ ลองเหยียบหอย
มันจะมันจะบูมหอยตรงไหน
เหรอ
อ่าหอย
มีเยอะไหมหอย
มีเต็มเลยน้ำเขียวก็
เหรอ
น้ำเขียวก็ยังมองเห็นใช่ไหม
อามัดคันนี้ไม่มีชุดแล้วอามัด
อ่ะอ่ะ
โอ้โหดำเลยเว้ย ครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ สนุกไหมครับ โอ้โหนี่พรางตัวแล้วพรางตัวปะแป้งแล้ว เป็นไงบ้าง
น้ำโดนน้ำเย็นนะตาดปลาดิ
เฮ้ย <laughs> เนี่ยบรรยากาศช่วงเย็นนะ
หนาวไหมน้ำเย็นอ่ะ
อยู่เขื่อนทับสะเหลา เขื่อนระบำ ไปต่อใช่ไหมไปต่อไหมเลิกเล่นยังจะไปต่อหรือไปเลิกเล่น
ไปต่อ
ไปต่อโอ้โหพร้อมใช่ไหม
พร้อมพร้อม อุ้ยพร้อมแล้วไม่ใช่น้ำเย็นน้ำน้ำอุ่น
<laughs> อามาร์เป็นไง
เป็นไรเนี่ยน้ำอุ่นจะตาย
ลงน้ำเย็น ก็ไม่ต้องไปลงเลย <laughs>
นั่งไหม
โอเคตอนนี้อยู่ไหนครับ ห้วยขาแข้ง ตรงนี้เราอยู่ห้วยขาแข้งนะ
โอ้มันไม่สั่งลูกแล้วไปละ
มอนมอนมาดูกันดิลูก ห้วยขาแข้งสู่นะครับเสถียรนะ ตอนนี้เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะ ไดมอนด์ สมาร์ทมาเที่ยว เล่นสงกรานต์ เขาปิดแล้วแต่ว่าขอเขา เข้าชมถ่ายรูปนิดนึง
ที่นั่ง
โอ้มีศาลาที่นั่งเลยด้วย
ที่นั่ง
ว้าว ตรงนั้นน่าเป็นที่เขาค่ายจริงๆหน่อยที่ลุงอันบอกนะ มีพวก ที่นั่ง ขอนไม้ อันนี้มีห้องน้ำ มาเป็นไงบ้างครับอาการคนเล่นน้ำสงกรานต์นะครับดูครับอาการครับเจอน้ำเย็นเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์นะครับ อะไร เดินมา สัมภาษณ์หน่อยดิ
เดินมา